ไม่ใช่มโนขึ้นมาเอง ไอ้ประเภทมโนขึ้นมาเอง คิดเอาเอง ไปถามคนที่ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ แล้วก็มาสรุปว่าเขาถวายทรัพย์ ให้ทรัพย์มา 50,000 100,000 อันเนี้ยไม่ใช่คนประเสริฐ คนดีๆเขาไม่พูด พระอริยบุคคลไม่พูดคำพูดที่ตัวเองไม่ได้เห็น ไม่ได้ยิน ไม่ได้นึกรังเกียจ แบบนี้นะ เพราะฉะนั้นไปดูอริยโวหาร หลักของการพูดของผู้เจริญหรือพระอริยะเนี่ย เขาจะไม่กล่าวตู่ ถ้าไม่มีข้อมูล อันเนี้ยพูดเลอะเทอะ ใส่ร้าย ให้ร้าย ไม่มีจิตสำนึกด้วย น่าเป็นห่วง ชอบถวายเงินปิดปาก ไม่ได้ถวายนะ เกิดจากไฟริษยาครับ ชัยชาญ ชัยชาญอดีตพระวัดลิงขบ ชัยชาญศรีหนูเนี่ย เขาพูดภาษาอังกฤษได้นะ เขาก็เก่งมาก ถ้าให้พูดเรื่องอินเดียเนี่ย เขาพูดได้ทั้งวัน แต่ถ้าเวลาโทรศัพท์คุยกันเนี่ย เป็นชั่วโมง จะวางก็พูดอยู่นั่นแหละ <laughs> นี่ประเด็นที่หนึ่งนะ ประเด็นสำคัญ จบ เขาไม่ได้ถวาย อย่ามากล่าวหา ถ้ายังพูดอีกเนี่ย อาจจะมีปัญหาแล้วนะ ไม่อยากจะไปพูด เพราะฉะนั้นหลักของที่ท่านสื่อสารมาเนี่ย ได้ข้อมูลมาผิดๆ แล้วก็มาพูดจาให้ร้ายใส่ร้ายเขา โยงเรื่องนู้นเรื่องนี้เข้าหากันเนี่ยผิดหมดเลย ไม่ใช่นะ พระเนี่ยมีอยู่สี่ประเภทนะ พระ 300 โล พระโล 300 พระ 3 โล 100 พระ 103 โล ท่านอุเทนเป็นพระ 3 โล 100 จากคำพูดที่พูดออกมาแบบเนี้ย ไม่ได้เห็น ไม่ได้ยิน ไม่ได้เห็นด้วยตาตัวเองแล้วพูดกล่าวหาปรักปรำเนี่ย เป็นพระโล 3 โล 100 พระ 300 โลนี่พระตัวหนัก กินเยอะกินจุ เนื้อเจริญแต่ปัญญาไม่มี ก็พวกหลวงพี่หลวงพ่อหลวงตาที่ไม่บวชมาก็ไม่ศึกษาไม่เล่าเรียน ไม่ปฏิบัติธรรม แสวงหาแต่ลาภสักการะ แสวงหาบิณฑ์บังสังสวดเอาบท สะสมปัจจัย ไม่ปฏิบัติ ไม่ภาวนาเนี่ย พระ 300 โล มีแต่เรื่องของการเก็บสะสม เป็นพระที่ไม่ดี ท่านไม่ใช่ประเภทนี้ พระ 300 โล พระโล 300 โลหนึ่ง 300 บาท เป็นพระที่คุ้มค่ามาก บวชมาศึกษาเล่าเรียนประพฤติปฏิบัติตามหลักศีลธรรมศีลข้อวัดต่างๆได้บรรลุธรรมได้มีดวงตาเห็นธรรมบ้างตามแต่วาสนาบารมี เป็นพระที่น่ากราบไหว้เป็นพระที่น่าสรรเสริญ ถึงแม้ว่าจะยังไม่บรรลุธรรมแต่ว่าก็ยังยึดในหลักของศีล ปาติโมกข์ศีลหรือศีลที่มานอกปาติโมกข์และข้อวัดต่างๆไม่ได้ประพฤติเสื่อมเสียอะไรมาก เป็นพระที่น่ากราบไหว้ พระโล300อันเนี้ยปอนต่อปอน อย่างเช่น หลวงพ่อชา หลวงปู่มั่น สายพ่อแม่ครูอาจารย์สายวัดป่า หรือหลวงพ่อสมเด็จป.ประยุโตอย่างเงี้ยเนี่ยพระโล300อาตมาก็อยู่ในกลุ่มนี้นะ พยายามจะเป็นอยู่ในกลุ่มนี้ ปริยัติและปฏิบัติ ประเภทที่สี่ประเภทที่สาม พระ300โลพระโล300พระ อะไรพระ300โลพระโล300พระ3โล100เนี่ย นะอาจารย์อุเทนเข้าประเภทที่โล3โล100เวลาเราไปซื้อของนะ3โล100 3โล100นะ ศีลไม่ดี สมาธิไม่มีวิปัสสนาปัญญาไม่มี เที่ยวทะเลาะก่อความวิวาทกับฆราวาสก็ด่าเขาเสียหายหาย ไปว่าเขาก็เลวราชบ้างไปว่าโจรใส่สูทบ้าง โอ้ยคำพูดแบบนี้มันไม่น่าจะมาจากพระวิปัสสนานะ ทำไมไปว่าเขาขนาดนั้นฆราวาส เนี่ย หลายคนก็โดนอาตมาก็โดน ล่าสุดนี่เป็นยังไง เป็นลิงอะไรลิงวอกนี่แหละ <laughs> เป็นลิงวอก อาตมาก็ขำกับลิงวอกเราเป็นลิงวอกเลยแหละ เนี่ยท่าน3โล100พูดไปเรื่อยอะไรที่มันไม่จริงเลยท่านพูดไปเรื่อยไม่ได้ดังใจก็ว่า3โล100มาหาว่าไปรับเงินเขา แล้วก็ไปว่าท่านเนี่ย3โล100ถ้าไม่ดี ถ้าไม่ดีนะถ้า แสดงพฤติกรรมแบบเนี้ยเป็นทีละ2แล้วนะ3โล100ส่วนพระ103โลเนี่ยจัดเข้ากลุ่มไหนก็อาจจะไม่ได้นะบางทีก็ปนๆอยู่ในนั้นแหละ3โล100คือคนเกินบาทคนเกินบาท ประเภทที่นู่นนิดนี่หน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็ นี่แหละพวก103โล เกินบาท แต่ท่านเป็น3โล100นะ ผมขอเป็น โล300แล้วกันนะ พระ300โลพระโล300พระ3โล100และพระ103โลจำมาไว้ นี่แหละ พระก็มีอยู่4ประเภทนี่แหละ อาตมาพูดเองพระพุทธเจ้าไม่ได้ตรัสหรอก ก็สามารถส่งข้อเขาได้ ทำไมท่านมหาอุเทนพูดมากเกินพระวิปัสสนาจารย์ใครกันแน่ที่ทำให้แตกแยก ท่านคงระแวงทุกคนใช่ค่ะท่านพูดไปเรื่อย โอ้ Comment เยอะอ่านไม่ทันอ่านไม่ทันถามใหม่ถามใหม่ ใครอยากจะถามอะไรเอาเรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองจบไป ชี้แจงในเฉพาะเรื่องที่ถูกพาดพิงแล้วก็ไม่ใช่ข้อเท็จจริงเลยเอามาพูดให้เสื่อมเสียเสียหายเสียหายแก่ทั้งอาตมาเสียหายกับทั้งคนตื่นธรรมด้วย ว่าเขาเที่ยวเอาเงินไปถวายพระนู่นนี่นั่น ไม่ใช่ข้อเท็จจริงเลย ท่านไม่รู้ข้อเท็จจริงแล้วเที่ยวไปพูด เนี่ยบาป ตกนรก ก่อนหน้านั้นอาตมาก็ไม่ได้ไปตอบโต้ท่านนะแต่ท่านก็พูดบอกว่า พระมหาวัฒนากับเบียร์ อะไรนะ ไม่มีจิตสำนึก สร้างวจีกรรมร่วมกันจะเป็นเหมือนปลากัปปิละปากเน่า อาตมาก็ดู โอ้โหปลาปากเน่าเลยเหมือนปลากัปปิละเลยอาตมาเนี่ยสร้างวจีกรรมร่วมกันยังไง ถ้าเบียร์เขาสอนอะไรผิดอาตมาก็เตือนเขาบอกเขาชี้แจงเขา แต่ว่าอันไหนมันผิดแต่ไม่ใช่ว่าไปเห็นร่วมกันหมดทุกเรื่องนะเขาก็รับฟังอยู่ แล้วก็ปรับปรุงหลายเรื่องที่ผ่านมาเนี่ย จากการที่ว่าพระบวชมารับเงินรับทองแล้วก็ปลุกเสกอย่างเดียวตอนนี้เขาไม่ได้พูดแบบนั้นแล้ว นั่นแสดงว่าเขาปรับปรุงนะ จากอะไรจากที่อาตมาเนี่ยไปออกรายการโหนกระแสชี้แจงเรื่องนี้ว่าสิกขาบทในปาติโมกข์เนี่ยมันมีทั้งโลกวัชชะและปัณณติวัชชะเรื่อง สิกขาบทรับเงินรับทองเนี่ยมันเป็นปัณณติวัชชะ เป็นกุศลก็ได้ โยมถวายปัจจัยมาเนี่ย ไม่ได้บาปนะคนถวายไม่ได้บุญพระที่รับก็ไม่ได้บาป เพราะว่าไม่ได้เกิดจากอกุศลจิต เพียงแต่ว่าสิ่งที่ทำนั้นมันล่วงบัญญัติที่พระพุทธเจ้าบัญญัติไว้แล้วบัญญัติที่พระพุทธเจ้าบัญญัตินั้นน่ะ ถ้าเราไม่มีอกุศลจิตที่จะไปล่วงละเมิด มันก็ไม่ต้องอาบัติแต่ถ้ามีในสิกขาบทที่เป็นปัณณติวัชชะเนี่ย สิกขาบทอันนี้ก็จะขวางการบรรลุเป็นโสดาบันสกทาคามีอนาคามีและพระอรหันต์และไม่ได้ให้ตกนรกนะ ไปดูให้ดี90สิกขาบทที่เป็นปัณณติวัชชะใน220ข้อเนี่ยท่านรู้ไหมว่าข้อไหน มันเป็นโลกวัชชะข้อไหนเป็นปัณณติวัชชะ ตอนที่ไปออกโหนกระแสก็พูดถึงเรื่องนี้แต่ว่าพูดโดยภาพสรุปแล้วเขาก็ไม่ได้มาพูดเรื่องนี้ มาโจมตีพระสงฆ์แล้วก็สนับสนุนกิจกรรมของวัดต่างๆที่ ญาติโยมเขาเห็นว่าอยากจะไปช่วยกันอย่างเช่นวัดหลวงพ่อพระพยอม วัดหลวงพ่อพระพยอมวัดหลวงพ่ออลงกตแล้วหลวงตาสินทรัพย์และหลายๆท่านนะ รวมทั้งวัดป่านาคมคำน้อยเนี่ยเขาก็ไปช่วยเหลือสร้างเนี่ยแสดงว่าเขาปรับปรุงแล้วนะ เพราะฉะนั้นเราจะพูดอะไรก็ต้องเผื่อพื้นที่แล้วก็พิจารณาด้วยปัญญาด้วย ไม่ใช่ว่าเอาเรื่องเก่ามาพูดวนอยู่นั่นแหละ ไปสร้างวจีกรรมร่วมกันเหมือนปากัปปิละมาพูดนี่มันไม่เหมือนนะไม่เหมือนท่านก็พูดรวมๆแบบว่าไม่ได้แยกแยะอะไรเลยไม่ได้เข้าใจอะไรเลย พระกัปปิละที่ทำกรรมในสมัยพระพุทธเจ้าพระนามว่ากัสสปะ เขาเป็นพระภิกษุที่มีชื่อเสียงแล้วก็พูด ทำอยู่3อย่างหนึ่งคือด่าว่าพระอรหันต์ ด่าว่าพระภิกษุที่มีศีลเป็นที่รัก นะอาตมาภาพไม่ได้ด่าพระมหาอุเทน ไม่ได้ด่านะ ไม่เคยด่า และพระมหาอุเทนก็ไม่ได้ใช่เป็นพระอรหันต์และก็ไม่น่าจะใช่พระมีศีลเป็นที่รัก เพราะอะไรถ้ามีศีลเป็นที่รักก็จะไม่ปรักปรำอาตมาบอกว่าไปรับเงินรับทรัพย์เข้ามา 50,000 100,000 เนี่ยทั้งที่ไม่ใช่ข้อเท็จจริงเลย ท่านไม่เข้าใจพระวินัยและท่านต้องอาบัติสังฆาทิเศษเนี่ย ไม่รู้พระวินัยเป็นไปได้ยังไงประโยค9ต้องชัดเจนต้องท่องปาติโมกข์ให้ได้นะอย่างน้อยถ้าท่องปาติโมกข์ไม่ได้ท่านยังเป็นพระนวกะจนชั่วชีวิต ท่านไม่รู้พระวินัยจึงได้กล่าวหาอย่างนั้น และต้องอาบัติสังฆาทิเศษแล้วด้วย เห็นไหมเนี่ยท่านไม่ใช่หนึ่งไม่ใช่พระอรหันต์สองไม่ใช่พระผู้มีศีลเป็นที่รัก การ อาตมาหรืออาตมาภาพเนี่ยก็ไม่ได้ด่าท่าน ดังนั้นจะบอกว่าเหมือนพระกัปปิละไม่ใช่นะในเรื่องที่หนึ่งนะพระกัปปิละที่ทำ เรื่องที่สอง ดูหมิ่นสิกขาบทปาติโมกข์ในวันลงโบสถบอกว่าไม่ต้องฟังปาติโมกข์ไม่จำเป็นต้องฟัง ฟังไปแล้วไม่มีประโยชน์ไม่ต้องลงอุโบสถปาติโมกข์อาตมาไม่เคยพูด พระกัปปิละพูดอย่างนั้น ทำลายสิกขาบทพระวินัยปาติโมกข์ลดความ น่าเชื่อถือ เนื่องจากว่าเป็นพระผู้มีชื่อเสียงพอพูดอย่างนั้นปุ๊บมันก็จะมีคนที่เชื่อจึงเป็นการทำลายศาสนาของพระพุทธเจ้าพระนามวกัสสปะ จึงเป็นบาปประการที่สองที่พระกัปปิละทำอาตมาไม่เคยพูด มีแต่ช่วยให้ความรู้ในเรื่องปาติโมกข์ ในสมาคมปกป้องพระธรรมวินัยนะปี64 65เนี่ยสอนตลอดทั้งปี ทุกๆวันเสาร์ นะไปดูในสมาคมปกป้องพระธรรมวินัยก็ได้80 กว่าตอนในเรื่องพระปาติโมกข์ ได้ช่วยเผยแผ่และก็ไม่เคยดูถูกเหยียดหยามว่าสิกขาบทปาติโมกข์มันไม่มีคุณค่าจึงไม่เหมือนพระกัปปิละ ท่านไม่มีปัญญาแยกแยะ ไม่รู้แม้กระทั่งว่าพระกัปปิละทำอะไรบ้างจึงไม่สามารถจะแจกแจงได้ ข้อที่สามพระกัปปิละเนี่ย บอกว่าพระธรรมวินัยไม่มีหรอก พระธรรมวินัยของพระพุทธเจ้าไม่มีอยู่จริง เนี่ยทำลายศาสนาทำให้บาปสามประการเนี่ย พระกัปปิละตกอเวจีมหานรกอยู่หนึ่งพุทธันดร จะไปบอกว่าเบียร์คนตื่นธรรมกับอาตมาเนี่ยเป็นปลาปากเน่าสร้างวจีกรรมจะ เหมือนกับปลากัปปิละปากเน่าท่านไม่รู้จักแยกแยะและไม่รู้เรื่องด้วยว่าพระกัปปิละเขาพูดอะไร เนี่ยพูดสามประเด็นนี้ให้เห็นจะได้มีปัญญาบ้าง ยังเป็นพระนวกาอยู่นะเพราะอะไรเพราะว่า อาบัติอย่างนี้ยังไม่รู้เรื่อง กล่าวหาพระภิกษุ ด้วยใส่ความ ไม่มีมูล โกรธ แล้วก็ว่า เนี่ย ต้องอาบัติสังฆาทิเสส ถือว่าไม่ผ่าน ไม่ใช่พระที่ดี ที่บอกว่าเหมือนปลากัปปิละ เลอะเทอะ ไม่รู้ว่าท่านพระกัปปิละทำกรรมอะไรไว้บ้าง ไม่สามารถจะแจกแจงแยกแยะได้เหมือนที่อาตมาพูดนะ เนี่ย ท่านจะได้รู้ว่าไม่เหมือน สิ่งที่พระกัปปิละภิกษุทำ อาตมาไม่ได้ทำ อะไรผิดก็ยังบอกว่าผิด ส่วนที่เขาทำก็เป็นเรื่องของเขา เราในฐานะพระภิกษุที่มีความรู้ก็ต้องบอกเขาว่าอันไหน ที่ควรทำอะไรที่ถูกต้องก็บอกเขาสิ ไม่ใช่ว่าเขาจะมาหาอาตมาแล้วก็ไม่ต้องไปปฏิบัติธรรม 3 เดือน 10 วัน 3 วัน เดินจงกรม 6 ระยะค่อยมา ไม่เคยตั้งเงื่อนไข เนี่ย เห็นไหม ไม่รู้ธรรมวินัยอะไรเลย ออกมาพร่ำมาด่าคนไปทั่ว ด่าพระด้วย ไม่มีศีลอันเป็นที่รัก แต่ไม่ใช่พระอรหันต์ ไม่ใช่พระอริยะด้วย ไม่ใช่ผู้เจริญด้วย ผู้เจริญจะไม่พูดสิ่งที่ตัวเองไม่ได้เห็นด้วยตา ไม่ได้ยินด้วยหู หรือไม่ได้นึกรังเกียจ แต่ท่านพูดในสิ่งที่ตัวท่านเองก็ไม่รู้ว่าข้อเท็จจริงคืออะไร แค่จะเอามาโยงกัน แล้วก็บอกว่าเขาชั่วอย่างนั้น ชั่วอย่างนี้ มันใช้ได้เหรอ พระแบบเนี้ย เป็นนวกะนะ ถือว่าเป็นพระนวกะด้วยแบบเนี้ย ไม่พ้นนิสัย ต้องท่องปาฏิโมกข์ให้ได้ เลอะเทอะมาก ที่บอกว่าเป็นวอกไม่มีจิตสำนึก เพราะว่าไปเอาภาพอะไรนะ ภาพที่แกหน้าตาไม่ค่อยดี แล้วก็เอารูปตัวเองที่ถ่ายด้วยกล้องแคนนอน ปรับไลท์รูม เร่งแสง ไม่ใช่เลย เจ้าเป็ดไม่ได้ทำเลย เจ้าเป็ดไม่ได้ทำ เอากล้องนิคอนถ่าย แล้วรูปท่านก็หาภาพที่มันใกล้ๆเคียงกัน แต่เพราะท่านหน้าตาอย่างนั้นเอง อย่าไปโทษใคร ถ้าท่านอยากจะให้เปรียบเทียบหน้าตาดีๆ ก็ส่งมา ส่งให้ญาติโยมแล้วก็ส่งมาก็ได้ จะเปรียบเทียบกันใหม่ก็ได้ เอากล้องเดียวกันก็ได้ เดี๋ยวจะให้เจ้าเป็ดวิ่งไปถ่ายที่กุฏิ เห็นไหม พรุ่งนี้เอาไหม เดี๋ยวให้เป็ดวิ่งไปถ่ายที่กุฏิ จัดแสงแบบนั้นเลย ตั้งค่ากล้องแบบเดียวกันเลย แล้วก็วิ่งมาถ่าย อาตมาเนี่ย เอากล้องเดียวกัน ปรับค่าเดียวกัน สภาพแสงเดียวกัน ดูซิว่าใครจะหน้าตา ดีกว่ากัน ถ้าท่านติดใจเรื่องนั้นนะ แค่เอาภาพมาลงแล้วก็เปรียบเทียบแล้วก็ไม่ได้ด่าด้วยนะ บอกว่าให้ช่วยดูว่าเขาว่าอาตมาหน้าตาขี้เหร่ ไม่ได้บอกว่าท่านเป็นอะไรไม่ได้เป็นอะไรก็ไปหาว่าลบหลู่ดูหมิ่น เมื่อก่อนนะพูดในรายการว่าศรัทธาตอนนี้พูดอีกอย่าง ใช่ตอนที่อยู่ในรายการโหนกระแสก็บอกว่าท่านเป็นพระที่ดี แต่พอมาเห็นพฤติกรรมแบบนี้ มันไม่ใช่พระที่ดีแล้วอ่ะ วันเวลาเปลี่ยนไปพฤติกรรมของท่านที่แสดงออกเนี่ยมาว่าคนที่เขาไม่ได้ว่าท่าน มันลามปามถึงครูบาอาจารย์หลายท่านเขาก็เดือดร้อนกัน เขาเดือดร้อนเขาโทรมาหาผมด้วยว่าเอ้า ทำไมท่านมาว่าครูบาอาจารย์พวกเราอย่างนั้น เห็นไหม หาว่าเราไปเสือกเรื่องของท่านท่านเนี่ยมาว่าเขาก่อน เขาถึงได้เดือดร้อน เห็นไหมอาจารย์สมบูรณ์ถึงไปหานะ มาว่าอาจารย์พวกเราก่อน ไม่ได้เสือกนะ ท่านมาว่าก่อน เพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านว่าเนี่ยมันเป็นการกล่าวหาไปการเหยียดหยาม เยอะเลยพูดทำคลิปลงคลิปบอกว่าเป็นการเผยแผ่ศาสนาเผยแผ่บ้าอะไรมาว่าพระด้วยกัน ควรจะจับสึกนะแบบเนี้ย ญาติโยมเนี่ยลองเปิดคอมเมนต์ให้ท่านเปิดทำคลิปแล้วก็เปิดคอมเมนต์ดูซิว่าเอา ใครไปสาธุกับท่านบ้าง เปิดคอมเมนต์สักวันไหมพรุ่งนี้ แล้วดูซิว่ามันจะมีใครเขาศรัทธาคนที่เขาไม่ศรัทธาเขาจะศรัทธาท่านได้ไหม และคนที่เขาศรัทธาอยู่แล้วอย่างผมเนี่ยเมื่อก่อนก็ปกป้องท่านนะว่าท่านเสียงท่านเป็นอย่างนั้นเอง อุตส่าห์พูดหลายครั้งนะแล้วท่านก็ยังมาฟาดอีกฟาดไม่หยุดไม่หย่อน แล้วอย่างเงี้ยมันก็เสื่อมศรัทธานะ จะเป็นครูบาอาจารย์เคยเป็นครูบาอาจารย์มาก็เถอะมันก็โอ้ยทำไมเป็นอย่างนี้ มันก็ศรัทธาไม่ลงอ่ะพูดง่ายๆจะบอกว่าไม่มีจิตสำนึกผมก็ คงอย่างนั้นเลยนะมันก็ ถูกกระทำมาโดยตลอด ไม่พูดบ้างเนี่ยก็จะโดนไปเรื่อยๆนะท่านฟังคนอื่นเขาบ้าง ลงคลิปนะเปิดคอมเมนต์ ให้เขาได้ระบายให้เขาได้พูดถึงท่านบ้างว่า เขาเลื่อมใสท่านไหมการที่ท่านมาว่าคนนู้นคนนี้เนี่ยท่านสอนธรรมดีไหม